ดอกไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้า พี่น้องคงจะทราบแล้วว่าคือดอกอะไร <laughs> พี่น้องบอกไม่ทราบ <laughs> ผมมาแนะนำพี่น้องปลูกสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาคนที่ขยันน้อย ก็คือมันดูแลรักษาง่ายมากนะครับ ปลูกตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าเราลืมรดน้ำเป็นเดือนมันยังไม่ตายเลยนะครับ มันดูแลรักษาง่ายมาก ปลูกได้ทั่วประเทศ ปลูกได้ทุกดินในประเทศไทยนี้นะครับ ปลูกไม่ได้แค่ตรงไหนที่มันมีหิมะนะครับ <laughs> นอกนั้นปลูกได้หมดนะครับ แล้วดอกมันหอมส่วนมากนะ ดอกมันจะหอมนะครับ แล้วดอกมันสวยมีหลากหลายสีมาก สมัยก่อนยังมีไม่กี่สีนะ ณ ปัจจุบันนี้เขาผสมไง ผสมเกสรแล้วเขาก็เพาะจากเมล็ด พอเพาะจากเมล็ดแล้วมันกลายพันธุ์ พอมันกลายพันธุ์แล้วมันก็เป็นสีเขียวสีแดงสีม่วงสีชมพูสีขาวสารพัดสีอ่ะ คือมีเกือบทุกสีแล้วมันสวยมากๆ สวยสวย ถ้าบอกสวยธรรมดาก็จะไม่สวยนะครับ ก็คือต้นลีลาวดีหรือว่าต้นรั่นทมนะครับ ต้นลีลาวดีหรือว่าต้นลั่นทมนี่นะครับ ผมทำเป็นคลิปยาวไว้แบบลงรายละเอียดแบบถึงกึ๋นอ่ะ ละเอียดยิบเลยผมแปะแปะลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันนะครับ พี่น้องก็ไปตามดูกันแล้วกัน เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลรักษาต้นลีลาวดีหรือว่าต้นลั่นทมนะครับ พี่น้องอย่าลดน้ำเยอะ เหมือนต้นชวนชมอ่ะ อ่า มันตระกูลเดียวกับต้นชวนชม ถ้าพี่น้องรดน้ำเยอะหรือไปปลูกในที่ชื้นแฉะมันเน่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มันชอบแดดจัดๆ พี่น้องจำไว้ชอบแดดจัดๆ ถ้าปลูกในร่มไม่โดนแดดมันจะเป็นเชื้อราใบมันจะเป็นราสนิม ลีลาวดีถือว่าเป็นไม้ดีไหม ดีสิครับ ไม่ดีได้ไง เป็นไม้ดีนะครับ พระราชินีตั้งชื่อให้เอางี้ดีกว่านะครับ ไม่ใช่ไม้อัปมงคลอะไรทั้งนั้น เมื่อก่อนเขาปลูกอยู่ในวังนะครับ ในวังหลวงในวัดหลวงนู่นนะครับ คือลีลาวดีนะมันมันมันขยายพันธุ์ง่ายไง เวลาเขาปลูกในวังในวัดสมัยก่อนนะกิ่งก้านเวลาลมพัดมันหักอ่ะเขาก็เอาไปเสียบในบริเวณวัดมันก็เลยลามไปป่าช้า เขาก็บอกว่าเป็นต้นไม้ในป่าช้าไม่ใช่นะครับ ลีลาวดีเป็นไม้มงคล กลิ่นหอมสรีระต้นสวยงาม ถ้าพี่น้องไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะวัดดังๆ สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อในประเทศไทยโรงแรมดังๆมีต้นลีลาวดีทั้งนั้น